ลา
Hvad sagde du Fanta?
คำโซคำโซคำโซ
ปลาทำไม่ได้
ใครถ้าทำลิงไม่ตกผู้นั้นชนะค่ะ ใครได้ลิงน้อยผู้นั้นชนะค่ะ เกมนี้
ปลาทำไม่ได้ปลาทำไม่ได้
สองลิงตกไปแล้วโอ้ยลิงเป็นพวงเลยเนี่ยบ่มังแฮะบ่ได้ห้ามเฟม
อาชูมังเหรอ
บ่มังแชมเปี้ยน
Det meste det nu.
The mess
สีคุณอิน
Yes. Nu er den eneste, der ikke har en æble.
Nej, vent nu lidt bare.
อินเอฟ
Bare det er din tur.
ไป
Mit tur. Nå.
สีอะไร สีเหลือง
ว้าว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 
โอ้นี่หามังอะ
Ja, det mener jeg.
หลังจากกินข้าวเสร็จเราก็มีเล่นเกมนิดๆหน่อยๆนะคะ สร้างความสามัคคีด้วยกันค่ะสนุกมากเลยค่ะ